อยู่สวนเมย์เนาะค่ะสิปลูกฝรั่งพันธุ์ไต้หวันค่ะ แล้วก็มีพันธุ์ไทยนำแน่ ส่วนหลักๆนี่ที่ปลูกเลยจะเป็นพันธุ์หงเป่าสือค่ะ ตอนนี้ปลูกมาได้ประมาณเข้า2 ปีนิดๆแล้วค่ะบ่ต่ำกว่า800ต้นค่ะตอนนี้
800 ต้นเลยบ่ครับปลูกเพื่ออหย่างน้องเมย์
ค่ะแม่น เป็นเกษตรกรเชิงธุรกิจค่ะเฮ็ดขายส่งให้แม่ค้าคนกลาง
ครับ
หรือว่าส่งเองในออนไลน์จั่งซี้ค่ะ
อืม
ในสวนของเมย์เนาะค่ะจะเป็นการสร้างรายได้แบบว่าขยายกิ่งพันธุ์ค่ะแล้วก็จะมีรอบทำกิ่งพันธุ์แล้วก็มีรอบเก็บผลผลิตค่ะ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ7สายพันธุ์ค่ะ ส่วนหลักๆนี่ที่ปลูกเลยจะเป็นพันธุ์หงเป่าสือค่ะ
สิพาเบิ่งว่าน้องเมย์มีการทาบกิ่งจังใดเนาะครับเนาะ
อุปกรณ์เนาะค่ะจะมีตอฝรั่งขี้นกเนาะค่ะแล้วก็จะมีเทปพันกิ่ง
อืม ครับ
แล้วก็จะมีเสือกฟางค่ะ
เป็นหยังคือต้องเป็นฝรั่งขี้นก
เพราะว่าหากเขาจะแข็งแรงค่ะ กิ่งทาบเนาะค่ะจะเป็นกิ่งสาวที่มีสีเขียวอมน้ำตาลจั่งซี้ค่ะเอาต้นตอกับกิ่งของเขาให้เสมอกันค่ะเฮ็ดเป็นรูปลิ่มประมาณนิ้วหนึ่ง
ครับ ผม ทั้งสองทางกันเนาะครับน้องเมย์
ประมาณนี้ค่ะแม่นค่ะ
ครับผม ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นการเฉือนโดยแบบเป็น คล้ายๆ15องศานะครับแนวนี้นะครับ
ค่ะแล้วเราก็มาเฉือนเป็นแผลให้เสมอกันเลยค่ะเราก็เฮ็ดสูตรขึ้นไปจั่งซี้เลยค่ะใส่เทปพันกิ่งพันไปเลยค่ะ
ครับ
เวลาพันต้องพันแน่นๆค่ะบ่ซั้นแผลเขาน้ำเข้าถ้าน้ำเข้านี่มันจะเฮ็ดให้แผลเน่าแล้วก็แผลที่เราทาบไว้ค่ะมันจะบ่ติด เราจะใช้เชือกฟางยึดไว้บ่ให้กิ่งเขาโอนเอียงไปกับลมค่ะ
ครับ
เฮ็ดเชือกตึงๆ
จักมือให้นี่ครับจังสิมาตัด
47 มื้อค่ะตอขี้นกเขาจะบ่ตายค่ะคันเรามีระบบน้ำอยู่ข้างเทิงสิ
ครับ
หรือว่าคันเรารดน้ำเด้อค่ะคันผู้ใดเฮ็ดน้อยๆก็สามารถย่างรดได้นี่ค่ะเป็นกิ่งที่ทาบเสร็จแล้วนะคะจะมีการติดแล้ว
ครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ47มือก็สิเห็นว่ากิ่งของเขาเนี่ยน่าจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยเนาะน้องเมย์เนาะ
แม่นค่ะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วค่ะกินกันแล้ว
ครับ คือมันประสานเข้ากันเลยเนาะครับ
แม่นค่ะก็คือตัดออกมาแล้วบ่ตายค่ะถ้าเป็นการดูแลก็คือเมย์จะใส่ระบบน้ำขึ้นข้างบนในการล้างใบล้างไข่แมลงอิหยังที่ว่าเวลายามกลางคืนมันมาเกาะจั่งซี้แหมค่ะแล้วก็จะเป็นพวกน้ำหมักยาสูบน้ำหมักสะเดาน้ำหมักพริกเน่าจั่งซี้แหมค่ะเป็นสมุนไพรร้อนอยู่สวนเมย์ตอนเนี้ยเว้าได้คำเดียวเลยว่าเมย์เฮ็ดอินทรีย์แล้วก็เอาปุ๋ยขี้ไก่ขี้วัวนี่ค่ะมาบำรุงใต้โคนต้นมันเมย์ก็มีคุณพ่อเนาะค่ะเป็นผู้จัดการสวน
อืมอันนี้เนาะ ครับ อืม น้องเมย์ใส่หยังกันกำจัดเพลี้ยที่ใส่พอกำจัดเพลี้ย
<laughs> ใส่พ่อ
ครับสวัสดีครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้ครับ EP นี้นะครับผมอยู่ที่สวนฝรั่งนะครับซื้อบ้านสวนวรดานะครับเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือการถากกิ่งต้นฝรั่งนะครับสร้างรายได้เดี๋ยววันนี้นะครับสิพาไปเบิ่งว่าเจ้าของสวนเพิ่นมีวิธีการดูแลสวนอย่างไรมีวิธีการสร้างรายได้จากการปลูกฝรั่งอย่างไรนะครับไปดูกันครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้แนะนำตัวนะครับกล้องนั้นนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาววรดาสอนสายนะคะชื่อเหรียญชื่อน้องเมย์ค่ะ เป็นเจ้าของสวนบ้านสวนวรดาอยู่ที่ตำบลเขวาอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ครับน้องเมย์ครับตอนนี้ปลูกฝรั่งอีหยังนี่
ตอนนี้นะคะอยู่สวนเมย์เนาะค่ะจิปลูกฝรั่งพันธุ์ไต้หวันค่ะ แล้วก็มีพันธุ์ไทยนำแน่ ส่วนหลักๆนี่ที่ปลูกเลยจะเป็นพันธุ์หงเป่าสือค่ะ แล้วก็จะมีพันธุ์แดงอโยธยาค่ะ เบอร์3
ครับอยู่สวนน้องนี่ปลูกหลายปานใดเนี่ย
บ่ต่ำกว่า800ต้นค่ะตอนนี้
800 ต้นเลยบ่ครับปลูกเพื่ออีหยังน้องเมย์
ค่ะแม่น ของเมย์เนาะจะแบบเป็นเกษตรกรเชิงธุรกิจค่ะ เป็นเฮ็ดเกษตรเชิงธุรกิจก็คือ
ครับ
ตัวเนี้ยเนาะเมย์ก็สิเฮ็ดขายส่งให้แม่ค้าคนกลาง
ครับ
หรือว่าส่งเองในออนไลน์จั่งซี้ค่ะ
ขายอีหยังขายผลขายหน่วยหรือว่าจั่งใด
ทั้งขายผล ทั้งขายผลและขายกิ่งค่ะ
ครับขายทั้งผลแล้วก็ทั้งกิ่งนะครับเป็นการสร้างรายได้จากต้นฝรั่งนะครับฝรั่งเฮานี่ปลูกสายพันธุ์อีหยังแหน่อยู่นี่
ค่ะ แม่นค่ะ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ7สายพันธุ์ค่ะ หลักๆจะเป็นหงเป่าสือแดงอโยธยา
ครับ
แดงศรีสะเกษ2แดงศรีสะเกษ3แล้วก็จะมีเฟิร์นหงมี่
อืม
หงจวนซือ
ครับ
แล้วก็สุยมี่ แตงโมชิปกัวค่ะ
ครับแต่ว่าหลักๆก็สิเป็นหงเป่าสือ
แม่นค่ะ
เดี๋ยววันนี้สิน้องเมย์นะครับพายางเหรียญในแปลงของเฮาแล้วก็เว้ากันไปนำนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ปลูกมาโดนไปครับนี่
ตอนนี้ปลูกมาได้ประมาณเข้า2ปีนิดๆแล้วค่ะ
2 ปีแต่ก่อนเฮ็ดอีหยัง
2 ปีนิดๆค่ะ แต่ก่อนพื้นที่หม้องนี้เนาะค่ะเป็น
ครับ
พื้นที่นาค่ะ แล้วพ่อกับแม่ก็มาเฮ็ดนาอยู่นี่เนาะ ก็คือ
อืม
เมย์เป็นคนบ้านติ้วแต่ว่าก็มีที่อยู่บ้านเขวา
ครับ
แล้วก็พ่อแม่ก็มาเฮ็ดนาอยู่บ้านเขวานี่ล่ะ
ครับ
ยามแล้งมันก็แล้งจัดจัดเลย
อืม
บ่ได้อิหยังเลย
คือจังทางข้างไงเนาะแรงบ่ครับ
แม่นค่ะ ยามแล้งก็แล้งคัก แล้วก็ยามแบบว่าฝนตกน้ำท่วมจั่งซี้แหมค่ะ ก็ท่วมหนักขนาดเลย
ครับผม
เริ่มต้นเลยเนาะ คือเมย์ก็ไปเรียนอยู่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคามแล้วทีนี้ก็ได้ไปฝึกงานอยู่สถานประกอบการได้ไปเห็นบักสีดาสายพันธุ์นี่ล่ะค่ะ
อ๋อ ครับ
หงเป่าสือ
คล้ายๆเป็นทดลองงานหรือว่าฝึกงานจั่งซี้บ่
แม่นค่ะไปฝึกงานจั่งซี้ล่ะค่ะ
ครับ
ก็คือเราได้ไปเห็นจั่งซั้นเนาะค่ะ แล้วบัดทีนี้เราว่า โอ้ มันคือแปลกดีแท้ ปกติเราเห็นแต่บักสีดาขี้นกโบราณบ้านเราที่ว่ามันสุกแล้วมันก็เละๆเนาะค่ะ
ครับ อืม
นะคะ แล้วบัดทีนี้เราไปกินตัวนี้เนาะ มันหน่วยใหญ่ แล้วก็เมล็ดก็น้อย
ครับ
แล้วก็กรอบมากเลย แล้วทีนี้ก็เลยได้ชิมรสชาติมันแล้วติดใจ รู้สึกคิดฮอดคนอยู่บ้านว่าโอ้ ต้องได้ส่งไปให้
อืม
ก็เลยส่งมาให้พ่อแม่ชิมเบิ่ง
ครับผม
พ่อแม่ก็ว่าเออแซ่บจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ แล้วเมย์ก็เลยขอเป็นแม่ค้าคนกลางในการขายกิ่งพันธุ์อยู่หั้น แล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์มา
อืม
แล้วก็เมย์ก็ส่งเงินมาให้พ่อกับแม่ปรับที่ไว้ท่าระหว่างที่เจ้าของฝึกงาน
ครับ
พอพ่อแม่ปลูกไว้ใหญ่แล้วเนาะค่ะ เมย์ฝึกงานเสร็จพอดี เมย์ก็กลับมาสานต่อ ก็คือเรามีหน้าที่บอกความรู้ให้พ่อให้แม่ฟังว่าให้เฮ็ดแบบนี้แบบนี้
อืม
เพราะว่าพ่อแม่เมย์บ่เคยเฮ็ดไม้ผล
ครับ
จะเฮ็ดแต่นาปลูกแต่ผัก
อืม
แต่ก่อนก็เฮ็ดข้าวก็บ่ได้ราคาเลย ก็คือว่าเป็น เกษตรโบราณเนาะ
ครับ
แล้วบัดทีนี้เราก็ได้กล่อมกันจักหน่อยอยู่ก็ก่อนสิมาเฮ็ดอันนี้ก็บอกว่าสิเอาเงินมาปรับที่เด้อก็ตกใจเดะเพราะว่าครอบครัวมีแค่พื้นที่แค่2ไร่3งานแหมค่ะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็เฮ็ดข้าวแค่นี้มันก็บ่พอกินดอกถามว่าเฮ็ดแต่ละปีก็ขาดทุนแหน่
อืม
ก็ได้ไปหากู้หายืมแหน่มาส่งลูกเรียนจั่งซี้นะค่ะพอหนูจบจากหม้องฝึกงานแล้วก็มาเฮ็ดสวนบักสีดาแล้วก็มาถ่ายลงทาง
ครับ อืม
Facebook ทาง TikTok ทาง YouTube แหน่ก็มีคนเริ่มสนใจแล้วก็เข้ามาหาค่ะ
ครับผม
แล้วทีนี้ก็เลยเกิดเป็นการสร้างรายได้ภายในสวนตัวนี้เลยค่ะ
อืม ถ้าไปฟังนะครับคือน้องอ่ะไปฝึกงานแม่นบ่ครับน้องเมย์ไปฝึกงานแล้วก็เลยไปเห็น
ค่ะ แม่นค่ะ
พันธุ์หงเป่าสือแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
ก็เลยเอาไม้พ่อปลูกแล้วก็พ่อปลูกได้ เจ้าของก็เลยมาเฮ็ดเอง
แม่นค่ะ
อืมครับอันนี้แบบย่อๆ
ก็คือฝึกงานเสร็จกลับมาเรียนแล้วก็มาเฮ็ดเองอยู่
<laughs> ครับ อืมครับ
สวนนี่ล่ะค่ะ
คือความรู้ก็ได้จากตอนที่เจ้าของไปฝึกงานนำแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะก็เทิงได้จากตอนเรียนแล้วก็ได้ไปตอนฝึกงานนำค่ะ
อืม ครับผม ปลูกแรกๆเนี่ย มีปัญหาบ่หรือว่าแบบ
ปลูกแรก
มือใหม่ปลูกจังซี่ไหม
<laughs> ปลูกแรกๆตอนนั้นเมย์ลงมาเบิ่งกับพ่อกับแม่เนาะด้วยความใจร้อนของเราด้วยความแบบร้อนวิชาเลยก็คือ
ครับ อืม
ซื้อดินมาถมปึ๊บขุดสระเอาดินก้นสระเนี่ยค่ะมาปลูก
เป็นไงฮะนี่
แล้วบัดทีนี้พอปลูกลงไปก็มีแบบว่าต้นชะงักแหน่เพราะว่าดินมันบ่ดีแหมค่ะเป็นดินก้นสระแล้วบัดนี้ก็เลยโอ้เฮ็ดจั่งใดน้อจั่งสิใหญ่ไวจั่งสิใหญ่ทันเวลา
ครับ อืม
เมย์ก็เลย ค้นหาวิธีเฮ็ดปรับปรุงดิน
ครับ
แล้วได้อินทรีย์ก็คือ อยู่สวนเมย์ตอนเนี้ยเว้าได้คำเดียวเลยว่าเมย์เฮ็ดอินทรีย์ แล้วก็เอาปุ๋ยขี้ไก่ขี้วัวเนี่ยค่ะมาบำรุงใต้โคนต้นมันจากแต่ก่อนเป็นดินก้นสระปัจจุบันนี้ดินกลายเป็นดินร่วนแล้วก็มีไส้เดือนทุกหม้องค่ะจกหม้องใดก็มีไส้เดือนทุกหม้อง
อืม ครับ ครับ อืมอืม ก็คือดินดีแล้วนะครับตอนนี้
แม่นค่ะ
เอาเรานี่คือหยังครับนี่น้องเมย์เห็นกระสอบมันสิ
เป็นกระสอบขี้ไก่ค่ะอันนี้เมย์ให้ขี้ไก่
อ๋อนี่เบิ้งครับน้องซุเบิ้ง ครับ
หนึ่งกระสอบต่อต้นเลยค่ะแล้วก็ผลเขาจะดกๆเลยค่ะ
เอาว่าบ่ได้ให้โดยการแบบโรยบ่หรือว่าคือถิ่มจังซี่
บ่ค่ะ อันนี้ก็คือเราประหยัดเวลาประหยัดแรงงานเราพร้อมค่ะก็คือเอาวางไว้ข้างต้นแบบนี้เลยเดี๋ยวเวลาเรารดน้ำเขาก็จะย่อยสลายแล้วก็จะซึมเป็นน้ำลงไปในดินเองค่ะแล้วรากบักสีดาก็สิมากินของเขาเองค่ะเราก็บ่ต้องเฮ็ดอิหยังกับเขาหลาย
ครับ อืม ครับ อ๋อ เราต้องเจาะบ่ครับน้องเมย์ข้างล่าง
บ่ได้เจาะค่ะเอาวางวาง
คือวางไว้จังซี่เลย
แม่นค่ะเดี๋ยวมันซึมของมันเองค่ะแม่น
อ๋อ เอาบ่จังซี่ก็ได้บ่
แม่นจั่งซี้ก็เป็นการให้ปุ๋ยเมย์ให้หนึ่งกระสอบต่อปีค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
กินอยู่นี่ล่ะติ
แม่นกินอยู่นี่เลยค่ะกินบุฟเฟต์อยู่นี่ล่ะก็บ่ได้เสียค่าปุ๋ยหยังหลายเลย
ครับครับ หลังจาก1 ปีนะสิพาเบิ่ง
ค่ะประมาณนี้
ก็สิยุ่ยออกมาจังซี่
แม่นแม่นค่ะก็สิยุ่ยออกมาจั่งซี้เองค่ะแล้วพวกอันนี้มันสิย่อยสลายไปตามกาลเวลาของมันเองแต่ก่อนเมย์ใช้แบบฝัง
ครับแล้วก็ อื ม ครับ
แต่บัดทีนี้ก็คือด้วยเวลาของคนงานเนาะค่ะ
ครับ
ก็คือเลยต้องเอามาวางแบบนี้ค่ะมันจั่งแล้วไว
สะดวกและสบาย
แม่น
สไตล์คนขี้คร้านนะครับเนาะ
แม่นสะดวกสบายสไตล์คนขี้คร้านถูกต้องค่ะ
ครับแล้วต้นซุ้มนี่คือจังหน่อยก็มูน้องเมย์นี่คือจังได
อันนี้จะเป็นการตัดแต่งกิ่งทำสาวเขาค่ะเพราะว่าเราเอาผลผลิตกับเขา
ครับ
แบบมากพอแล้วบัดนี้นี่เราจะพักต้นให้เขาสร้างกิ่งใหม่ขึ้นมาเพื่อเป็นกิ่งสวยให้เราได้ทาบกิ่งและได้ผลผลิตที่ใหญ่ขึ้นดีขึ้นจั่งซี้แหมค่ะ
ครับ ครับ ก็คือถ้าตอนไปสักพักหนึ่งน้องเมย์ก็สิตัดทำสาวออก
แม่นค่ะ
เพื่อให้เขาแตกกิ่งมาใหม่ครับ
แตกกิ่งมาใหม่ค่ะจะได้กิ่งสาวกิ่งงามแบบนี้ค่ะ
นะครับแล้วกิ่งนี่ก็สิเหมาะสำหรับตอนเลยเนาะจังซี่เนาะ
แม่นค่ะ จั่งซี้ดอกขึ้นมานำจั่งซี้เนาะค่ะ ก็คือว่าแฮ่งตัดเขาแฮ่งแตกแหมค่ะ พอแตกออกมาเขาออกมาพร้อมดอกพร้อมหน่วยแบบนี้ค่ะ
อืม ครับครับ
ติดหมดเดะเนี่ยค่ะ เห็นจั่งซี้
ครับ
ก็ตอนแรกเนาะค่ะ เจอแบบว่าคนมาคอมเมนต์ว่าหงเป่าสือนี่มันบ่ดกจั่งซั้นจั่งซี้ แล้วเมย์ก็เลยบอกว่าลองเฮ็ดวิธีเมย์เบิ่ง ก็คือบำรุงให้ถึง ปุ๋ยให้ถึง น้ำให้ถึง ปุ๋ยนี่ก็คือใช้เป็นปุ๋ยขี้ไก่ขี้งัวเรานี่ล่ะค่ะ
ครับ
นำโคนต้นเราก็ใส่ลงไปเลย ใส่เป็นกระสอบคือเมย์บ่ต้องย้านมันตายบ่ต้องย้านมันเค็ม
อืม
มันมักค่ะ
ครับ
ดีกว่าให้มันอดๆอยากๆ <laughs>
<laughs> แล้วก่อนเราสิทำสาวสิเราต้องแบบ ตอนไปจากกิ่งหรือว่าทาบไปจากกิ่ง
โอ้ หลายชุดเดะค่ะเมย์นับบ่ถ้วนเลย
ครับ
บอกตรงตรงเพราะว่า มันเฮ็ดนำบ่ทันแหมค่ะ บ่ได้เฮ็ดเป็นรอบเลย
อ๋อ
ขึ้นกิ่งใดขึ้นมาฟ้าวทาบ กิ่งใดขึ้นมาฟ้าวทาบเลย
ก็คือกิ่งใดมานี่ถูกเร่งไว้แล้ว
แม่น แม่นค่ะ ถูกเล็งไว้แล้ว จั่งซี้ก็ถูกเล็งไว้แล้ว
<laughs> ครับ
อีกประมาณเดือนหนึ่งก็ทาบได้แล้วค่ะ
เออ ก็คือทาบจนกว่าเฮาสิมองว่าต้นเขาเริ่มจะสภาพบ่ค่อยดีเฮาก็สิทำสาว
แม่นค่ะ ก็คือมันกิ่งใหญ่ขึ้นสูงแล้ว
อ๋อ
แล้วก็กิ่งที่ว่ามันเป็นใบเก่าใบแก่แล้วจั่งซี้แหมค่ะ
ครับผม
เราก็จั่งสิตัดแต่งออกเลย
อืม แล้วมันส่งผลตอนการทาบของเฮาบ่ครับถ้าเป็นต้นใหญ่จั่งซี้
ส่งค่ะ แบบมากเลย มีผลกระทบต่อการทาบของเรามากก็คือปวดแขน ปวดคอในการแหงนหน้าเฮ็ดค่ะ
เออ ครับ
เราก็เลยเลือกวิธีที่สบายด้วยการตัดแต่งควบคุมความสูงของมันพร้อมค่ะ
อืม ก็สโลแกนแรกสบายสไตล์คนขี้คร้านครับ
แม่นค่ะ แม่น ก็คืออยู่นี่บ่ได้เฮ็ดหยังหลายค่ะ ส่วนหลายบางเทื่อเมย์ก็บ่ค่อยอยู่สวนดอกส่วนหลายไปเที่ยวปะสวนไว้
เออ ครับ
<laughs> ไปหาเที่ยวจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ไป
อืม
ก็คือว่าหนูเฮ็ดออนไลน์เนาะเฮ็ดออนไลน์นำแล้วก็เทิงมีแม่ค้าคนกลางมารับอยู่หน้าสวนนำ
ครับ
มันก็เลยสบายนิดนึง สบายนิดนึงเลยสบายหลายเติบหั้นนะ
ไปส่งนำไปเที่ยวนำ
แม่นค่ะ คือเว้าซื่อซื่อซะมันเป็นนายของเจ้าของแหมค่ะมันบ่มีผู้ใดมาบังคับเรา
ครับผม
บ่มีไผมาแบบว่ากดดันเราให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เราสิเฮ็ดหยังก็ได้ แล้วมันเวลามันเป็นของเราทั้งหมดแหมค่ะ
อืม ครับ
เนี่ยค่ะ ปลูกมันก็อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ มันบ่ได้เฮ็ดหยังกับมันหลาย บ่ต้องมาประคบประหงมหยังหลายดอกค่ะ
ครับ
หนูก็ปลูกธรรมดาเหมือนชาวบ้านทั่วไปเลย
อืมแล้วการดูแลล่ะครับน้องเมย์
การดูแลเนาะค่ะ
อ่ะไปต่อเฮา
การดูแลก็คือเมย์จะใช้เป็น ถ้าเป็นการดูแลบ่ให้พวกเพลี้ยบ่ให้พวก
ครับ
ศัตรูพืชต่างต่างมารบกวนมันหลายแม่นบ่ค่ะ ก็คือเมย์จะใช้ระบบน้ำขึ้นข้างบนในการล้างใบล้างไข่แมลงอิหยังที่ว่าเวลายามกลางคืนมันมาเกาะจั่งซี้แหมค่ะ
อันนี้เนาะ ครับ
แม่น แล้วก็จะเป็นพวกน้ำหมักยาสูบ น้ำหมักสะเดา น้ำหมักพริกเน่าจั่งซี้แหมค่ะ เป็นสมุนไพรร้อน
อืม
จะฉีดทุก7มื้อเลยค่ะ
ก็คือเป็นน้ำสกัดที่สกัดจาก
ธรรมชาติ
ธรรมชาตินะครับ หรือว่าสมุนไพรรอบบ้านเฮา
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ครับ
ก็มีพวกที่เมย์ได้เว้าไปข้างต้นนั่นล่ะแล้วก็ฉีดทุก7มื้อเลย เพราะว่าเราเฮ็ดอินทรีย์เราต้องเฮ็ดถี่ๆแหน่ถ้าเราแบบห่างหายไปจั่งซี้มันก็กลับมาคือเก่า
ครับ
เพราะว่าบางทีกับแมลงบางชนิดมันก็มีฤทธิ์แค่ไล่ได้ แต่บางชนิดมันก็ฆ่าได้จั่งซี้แหมค่ะ ไอ้พวกที่มันไล่ไปถ้าเราห่างหายในการฉีดพ่นดู๋ดู๋จั่งซี้เนาะมันก็สิกลับมาคือเก่า
ครับ
เราต้องขยันแหน่นี่ล่ะค่ะ
ครับ
ก็เมย์ก็มีคุณพ่อเนาะค่ะ เป็นผู้จัดการสวน
น้องเมย์ใส่หยังกันกำจัดเพลี้ยที่ใส่พอกำจัดเพลี้ย
<laughs> ใส่พ่อ
ครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับสิพาเบิ่งว่าน้องเมย์มีการทาบกิ่งจังไดเนาะครับเนาะเดี๋ยวน้องเมย์พาเฮ็ดเลยครับ
ได้ค่ะ
อุปกรณ์ในการทาบกิ่งนี่มีหยังแหน่ครับ
อุปกรณ์เนาะค่ะ จะมีตอฝรั่งขี้นกเนาะค่ะ แล้วก็จะมีเทปพันกิ่ง แล้วก็จะมีเชือกฟางค่ะ
ครับ ตอฝรั่งก็คือต้นพันธุ์แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะนี่คือต้นฝรั่งขี้นกค่ะ
เป็นหยังคือต้องเป็นฝรั่งขี้นก
เพราะว่ารากเขาจะแข็งแรงค่ะ รากเขาจะแข็งแรงแล้วก็ทนกับไส้เดือนฝอย
อ๋อ
เชื้อราในดิน
ครับ
แบคทีเรียในดินบ้านเราได้ค่ะ
เป็นคล้ายๆฝรั่งที่แบบอยู่นำบ้านเราจั่งซี้บ่
แม่นค่ะ เป็นต้นตอฝรั่งขี้นกโบราณเราที่เราเคยกินตอนเป็นเด็กน้อยไหมค่ะ
อันซุมหน่วยน้อยนั่นบ่
แม่นค่ะ เมล็ดหลายๆค่ะเละๆนะคะ
ครับ การทาบกิ่งก็ต้องอาศัยรากแม่นบ่ครับ
แม่น เราจะอาศัยรากแก้วของเขาเนี่ยค่ะ มาหาอาหารให้กิ่งพันธุ์ดีของเราคือพันธุ์หงเป่าสือค่ะ
ครับ
เพราะว่าคันเราตอนกิ่งเนาะค่ะ สำหรับหนูแล้วพื้นที่หนูมันเป็นพื้นที่น้ำท่วม เวลาฝนตกมาก็มันเอิ้นว่าน้ำฮึมบ้านเรา ถ้าเป็นกิ่งตอนสวนหนูต้นมันสิโค่นแล้วก็บางทีอาจมีตายจั่งซี้แหมค่ะ
ครับ
หนูก็เลยเปลี่ยนเป็นกิ่งทาบ ก็คือกิ่งทาบเขามีรากแก้ว เขาจะช่วยยั้งแล้วก็ยึดต้นของพันธุ์มันเนี่ยค่ะบ่ให้ล้มเวลามีลมพายุจั่งซี้แหมค่ะ
ครับครับก็เลยเป็นที่มาของการนำฝรั่งขี้นกมาใช้นะครับเนาะ
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปก็คือการทาบกิ่งนะครับเดี๋ยวให้น้องเมย์สาธิตนะครับ
ค่ะ
การเลือกกิ่งทาบเลือกจังไดฮะนี่
การเลือกกิ่งทาบเนาะค่ะ จะเป็นกิ่งสาวที่มีสีเขียวอมน้ำตาลจั่งซี้ค่ะ
ครับ
แบบนี้ก็สามารถทาบได้แล้วค่ะ
ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
ค่ะ แบบนี้ก็สามารถทาบได้แล้ว
ครับ
แบบนี้ก็ทาบได้แล้วค่ะ คันให้ดีก็กิ่งยาวกว่านี้จั่งทาบก็ได้ค่ะ
ครับ อ๋อครับ
ค่ะแต่ว่าส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้ว เพราะว่าเราจะเอาต้นตอกับกิ่งของเขาให้เสมอกันค่ะ
ครับ ถ้าผมเลือกเนาะจังซี่ได้บ่ครับนี่
ได้ค่ะ งามเลยค่ะ
อ๋อครับก็คือประมาณนี้เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ซ้ำคล้ายๆเอาแบบเปรียบเทียบเนาะครับก็สิซ้ำไม้ตะเกียบเนาะหรือว่าใหญ่กว่าไม้ตะเกียบนิดนึง
แม่นค่ะ
ครับผม
ใหญ่กว่าไม้ตะเกียบนิดนึง เราก็เบิ่งกิ่งให้มันเสมอกัน
ครับ
แล้วเราก็มาทำแผลอยู่ต้นตอได้เลยค่ะ เฮ็ดเป็นรูปลิ่มประมาณนิ้วหนึ่ง
ครับผม ก็คือต้องเฉื
แม่นค่ะ
อนออกนะครับ
แม่นค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็
ทั้งสองทางกันเนาะครับน้องเมย์
ประมาณนี้ค่ะแม่นค่ะ
ครับผม มีความจำเป็นอย่างไรครับกับการเฉือนเนี่ย
ก็คือเขาสิให้แผลมันสมานกันไหมค่ะให้มันติดเป็นเนื้อเดียวกันไหมค่ะต้องใช้เวลาอยู่ประมาณ47มื้อค่ะจั่งสิติดเป็นเนื้อเดียวกัน
ครับ ครับ มาพี่ถือให้ที่นี่นะครับนี่นะครับการเฉือนนะครับก็ควรจะ
ค่ะ
ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นการเฉือนโดยแบบเป็น คล้ายๆ15 องศานะครับแนวนี้นะครับข้างหลังนะครับก็สิเฉือนออกเล็กหน่อยนะครับแต่ว่าก็สิบ่ฮอด ฝั่งนี้นะครับ
ค่ะต่อมาก็เป็นกิ่งพันธุ์ดีเนาะค่ะ
ครับ
กิ่งพันธุ์ดีเราก็สิเลือกประมาณนี้ค่ะน้ำตาลอมเขียวมันจะติดได้เร็วค่ะค่ะแล้วเราก็มาเฉือนเป็นแผลให้เสมอกันเลยค่ะ
ครับ เราต้องแบบเร่งว่าต้องเป็นช่วงตาหรือว่าช่วงป่องมันสิไหมครับ
บ่จำเป็นค่ะว่าแต่ว่าเราเฮ็ดแผลให้มันเสมอกันก็พอค่ะนี่ค่ะ เราก็เฮ็ดสูตรขึ้นไปจั่งซี้เลยค่ะ นี่ค่ะ
คล้ายๆปอกสิเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะประมาณปอกเปลือก
แต่ว่าขอระวังของการปอกนี่คืออย่างน้องเมย์
อันใดก็ค่ะ
ขอระวังของการปอกเลยแบบต้องแบบ
ขอระวังของการปอกก็คืออย่าเฉือนเขาลึกเกินไปค่ะ
อ๋อ
ให้อยู่ที่เปลือกก็พอค่ะถ้าเฉือนเขาลึกเกินไปก็มันก็ติดยากค่ะ ใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะเนี่ยเอาแผลมาประกบกันแบบนี้ค่ะ
ครับ เราพี่ช่วยจับ
แผลเขาประกบกันจั่งซี้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ตรงที่นั่นก็จะเป็น
แม่นค่ะ
เขามุมพอดี
แม่นค่ะ เราก็สิใช้เทปพันกิ่งพันไปเลยค่ะ
ครับ
เวลาพันต้องพันแน่นๆค่ะบ่ซั้นแผลเขาน้ำเข้าถ้าน้ำเข้านี่มันจะเฮ็ดให้แผล ประมาณนี้ค่ะ
ครับ แล้วก็ต้องดูแลบ่ครับหรือว่าจังได
ก็คือเราก็ปล่อยไว้แบบนี้เลยค่ะเพราะว่าเราเอาระบบน้ำขึ้นข้างเทิงอยู่แล้วแต่เวลาเราเปิดระบบน้ำโซลาร์เซลล์ของเราเนี่ยค่ะก็คือสเปรย์ได้ทั้งวันเลยแล้วตุ่มเนี่ยค่ะเขาจะชุ่มตลอดค่ะคือเราจะรดทุกมื้ออยู่แล้วค่ะต้นตอที่เราเอามานำมาทาบค่ะก็จะบ่ตาย
คือ
คันบ่มีระบบน้ำขึ้นข้างเทิงเนาะค่ะ ตอเขาก็สิแห้งตาย อันนี้เป็นเทคนิคสำหรับคนที่จะทำกิ่งพันธุ์ค่ะ
ครับการทาบกิ่ง ด้วยวิธีนี้สามารถทำได้กับพืชอย่างอื่นบ่ครับน้องเมย์
ได้ค่ะได้หมดเลยค่ะบักม่วงก็ได้ค่ะ
อ๋อ
บักนาวก็ได้ค่ะ
ใส่สูตรนี้ได้เลยบ่ครับ
แม่นค่ะส้มโอก็เฮ็ดได้ค่ะ เฮ็ดได้หมดเลยค่ะทุเรียนก็เฮ็ดได้ค่ะ
แล้วมันบ่ย่อยบ่ฮะนี่เฮาเฮ็ดจังซี่
เดี๋ยวเราสิใช้เชือกฟางยึดไว้ค่ะ
อ๋อมีเสือกฟาง
เดี๋ยวหนูฝากอันนี้นะคะ
ครับผมนะครับ
เราจะใช้เชือกฟางยึดไว้ เนี่ยค่ะ ก็สิมัดแบบนี้เลย
ครับ การพันหรือว่าการรัดไอ้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราต้องรัดแน่นทำไมครับ
ประมาณนี้ค่ะก็ บ่ให้กิ่งเขาโอนเอียงไปกับลมค่ะ
ครับ
เฮ็ดเชือกตึงๆ
แล้วก็มัดไว้ครับข้างบนเนาะ
แม่นค่ะ
เนาะที่เฮ็ดข้างนี่ก็มีความสำคัญก็คือว่าไว้ทำมัด
ถ้าเป็นแม่นไว้ถ้ามัด
ครับ
กับไว้ถ้าวางระบบน้ำข้างบน
ข้างบนนี่ก็สิมีเป็นนี่นะครับ
ค่ะ เป็นมินิสปริงเกอร์ค่ะเป็นท่อ PE แล่นขึ้นข้างเทิงค่ะ
มินิสปริงเกอร์อ๋อครับ ก็สิมีทุกข้างเลยเนาะ
แม่นค่ะ
เพื่อให้น้ำน้องเมย์ครับหลังจากที่ทาบกิ่งแล้วเนี่ยเราต้องดูแลอย่างไรครับในช่วงนี้
เราก็มีแค่เอาไว้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ต้องสเปรย์น้ำเช้าแลงทุกมื้อค่ะ
ครับ
เพราะว่าตุ่มเขาถ้าเราบ่สเปรย์น้ำให้เขา เขาก็จะแห้ง แล้วก็ต้นตอเขาสิตาย แล้วมันก็สิบ่ติดค่ะ
ครับผม
ค่ะก็มีแค่นี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาคว้าน คว้านเสร็จแล้วเราก็ตัดไปชำประมาณอาทิตย์หนึ่งเราก็สามารถขายได้แล้วค่ะ
ครับจักมือให้นี่ครับจังสิมาตัด
ตัวนี้47มื้อค่ะ
ครับบัดนี้
แผลเขาจะสนิทพอดี
47มื้อนะครับเดี๋ยวสิให้น้องเมย์พาไปเบิ่งรุ่นที่เป็น47มื้อสิเป็นจั่งใดเนาะครับ
ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ
มา
นี่ค่ะต้นนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะตอขี้นกเขาจะบ่ตายค่ะคันเรามีระบบน้ำอยู่ข้างเทิงสิ
ครับ
หรือว่าคันเรารดน้ำเด้อค่ะคันผู้ใดเฮ็ดน้อยๆก็สามารถย่างรดได้แต่หนูเฮ็ดหลายย่างรดบ่ไหว
ครับ
<laughs> ก็เลยต้องเฮ็ดเป็น smart farmer เลยค่ะเพราะพอดีอยู่ในกลุ่ม Young Smart Farmer เป็น Young Smart Farmer ของจังหวัดมหาสารคามพอดี
น้องเมย์47มื้อสิมีลักษณะประมาณใดหรือว่าแบบ จุดแตกต่างจั่งใด
ตรงนี้เนาะค่ะ ตรงนี้บ่ทันได้ถึง47มื้อตัวนี้จะอยู่ประมาณแค่20กว่ามื้อค่ะ
ครับ
นี่ค่ะเนื้อสีเขียวเขากำลังสิกินกัน เป็นเนื้อสีเขียวของตอฝรั่งขี้นกกับเป็นเนื้อสีเขียวของกิ่งพันธุ์ดีค่ะกำลังกินกันค่ะ
เรามาเริ่มกลืนกันเข้าไปแล้วเนาะ
แม่นค่ะ เดี๋ยวเมย์สิพาไปเบิ่งต้นที่ว่ามันติดดีแล้ว แล้วก็ที่อยู่หม้องชำเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับผมเข้าอย่างให้เบิ่งครับ
ค่ะ นี่ค่ะ เป็นกิ่งที่ทาบเสร็จแล้วนะคะ จะมีการติดแล้ว
ครับ ก็คือตัดออกมาแล้วออกมาจากต้นนะครับเนาะ
ก็คือ แม่นค่ะ เนี่ยค่ะ47มื้อแผลจะเป็นประมาณนี้ค่ะ
เดี๋ยวขอเบิ่งใกล้ๆครับ
ค่ะ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ47มื้อก็สิเห็นว่า กิ่งของเขาเนี่ยน่าจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยเนาะน้องเมย์เนาะ
แม่นค่ะ เป็นเนื้อเดียวกันแล้วค่ะกินกันแล้วค่ะ
ครับ คือมันประสานเข้ากันเลยเนาะครับ
แม่นค่ะ ประสานเข้ากันแล้ว กิ่งนี่ก็จะใช้ใส่สารอาหารจากต้นตอฝรั่งขี้นกที่เราเลี้ยงไว้อยู่ในถุงดินเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ ในนี้เราก็มี สารอาหารบำรุงให้มันแล้วเรียบร้อยค่ะ
ครับ อันนี้คือ45มื้อขึ้นแม่นบ่ครับน้องเมย์
47ค่ะ 47มื้อค่ะ
เป็นอย่างที่ต้อง47 45ได้ปะ
มันความติดมันชัวร์กว่ากันไหมคะ
อ๋อ
45มื้อก็ได้ แต่ว่า
ครับ
หนูอยากไว้47เพราะว่ามันจะได้เป็นสีน้ำตาลแบบเรามั่นใจว่ามันชัวร์ไหมคะ
ครับ
ก็คือตัดออกมาแล้วบ่ตายค่ะ อันนี้ก็พร้อมส่งแล้วค่ะ
ครับ
จั่งต้นนี้ก็สิอยู่ประมาณต้นละ150บาท
ต้นละ 150 บาทนะครับ
แม่นค่ะ
สมมุติเราเอามาวางไว้อยู่ในโรงเรือนนะเสียต้องดูแลอย่างบ่ครับ
ก็คือสเปรย์น้ำให้เขาค่ะเช้าแลงเลยค่ะ
ครับ อ๋อ
แล้วก็ปล่อยเขาไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ ข้อดีของการเอามาไว้ในโรงเรือนก็คือกันศัตรูพวกแมงจีนูนบ่ให้มันมากัดใบเสียหายค่ะ
ครับ ครับผม
เวลาเราส่งให้ลูกค้าก็สิต้นพันธุ์มันก็สิงามบ่มีความเสียหายจากแมลงหลายปานใดค่ะ
อืม ครับ แล้วจั่งซี้เราขายต้นละ150 บาท
แม่นค่ะ มีตั้งแต่100 150 200 ค่ะแล้วแต่ขนาด
ครับสั่งหลายจั่งซี้ล่ะ
ถ้าสั่งหลายก็มีราคาส่งให้ค่ะสำหรับแม่ค้าคนกลางที่ติดต่อมาซื้อจั่งซี้ค่ะก็จะมีราคาเป็นเรตให้100ต้นราคาเท่านี้
อืม
แล้วก็1,000ต้นราคาเท่านี้ ถ้าเป็นราคาสั่งทำที่ว่าสั่งทำ4-5 เดือนขึ้นไปจะถูกลงค่ะแม่ค้า
จั่งสมมุติพี่บ่อยากปลูกบ่อยากเฮ็ดเองจั่งซี้ให้น้องเมย์ไปปลูกให้ได้บ่
ได้ค่ะ อยู่ที่สวนเมเนาะค่ะ จะมีการรับเหมาปลูก ตั้งเป็นบริษัทรับเหมาปลูก วางระบบน้ำ
อ๋อ
ติดตั้งโซลาร์เซลล์ ทำระบบน้ำให้ทั้งอัตโนมัติและแมนนวลค่ะ
ครับ
ได้ถึงสองแบบค่ะ
อืม ก็คือบ่ต้องเฮ็ดหยังก็ได้ ให้น้องเมย์ไปปลูกให้เลยเตรียมจัดการให้เลย
แม่นค่ะ แม่นค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะค่ะ ถือเงินมาเราก็สิเนรมิตสวนขึ้นให้บ่เกิน3มื้อค่ะ
อ๋อ ครับไถให้พร้อมบ่นี่
ไถบ่ได้ไถค่ะ ลูกค้าต้องเตรียมไว้ให้ค่ะเดี๋ยวแต่ว่าเราสิเป็นเทคนิคให้ว่าเฮ็ดแบบใด
<laughs> ครับผม เออครับ
ออกแบบพื้นที่ให้ประมาณนี้ค่ะ
ครับ ก็คือเป็นเทรนเนอร์ให้เลยในการปลูกนะครับ
แม่นค่ะ จนออกผลผลิตค่ะ แล้วก็ผู้ใดที่ว่าลงหลายๆไร่จั่งซี้เนาะค่ะ
อืม
เมย์ก็ถ้าบ่มั่นใจในตลาด เมย์จะมีการรับซื้อคืนโดยการเซ็นสัญญารับซื้อคืนเลยค่ะ
อ๋อ ครับ มีเอกสารพร้อมนะครับเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ถ้าผู้ชมจะติดต่อน้องเมย์เนี่ยติดต่อในช่องทางใดครับ
ติดต่อซื้อต้นพันธุ์หรือว่าปรึกษาการปลูกฝรั่งเนาะค่ะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 062-201-2042 ค่ะ หรือว่า เฟซบุ๊ก วรดา สอนซ้ายเป็นภาษาไทยค่ะบ่ซั้นก็เพจบ้านสวนวรดาค่ะ
มีทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ ลอง
แม่นค่ะ
search หาเบิ่งนะครับสำหรับคนที่สนใจในการปลูกฝรั่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ลองติดต่อน้องเมย์เข้ามาเบิ่งนะครับสำหรับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้คลิปนี้ก็ขอบคุณน้องเมย์นะครับที่พาย่างเรียนในสวนแล้วก็แบ่งปันเทคนิคการทาบกิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ